สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพเช่นเคยนะคะ บ้านยายเทพตาเทพ channel ก็มีงานอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นยีน อ่าเป็นยีนปะเนาะค่ะ เป็นยีนปะ ช่วงนี้ยายเทพก็จะมีงานมาหลากหลายเนาะค่ะ ก็แกกแกก ก็รับหมดเนาะค่ะ ก็รับหมด ค่ะ กางเกงอ่าขาประจำเนาะค่ะ น้องก็เอามาบ่อยๆเนาะ น่ารักมากเลย ว่าเท่าไหนเท่านั้นเนาะ น้องคนนี้ไม่เคยต่อ ค่ะ ยายเทพก็จะใช้ผ้าส่วนที่เหลือของตัวที่แล้วที่ตัดขานะคะทุกคน ค่ะ ก็จะเอามา ปะเนาะค่ะ ปะรูที่ขาดเนาะ ส่วนไหนอ้วนๆเราก็จะมีพื้นที่นะคะ ส่วนที่ไม่ เล็กเกินไปเราก็ทิ้งไปเนาะค่ะ ก็มีประโยชน์ต่อเนื่องกันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ไม่อยากได้ผ้าธรรมดามาปะเนาะ เขาอยากได้ผ้ายีนไม่มีเหรอสิว่าเนาะค่ะ แต่ก็ไม่ไม่ค่อยมีใครว่าหรอก แต่ เราก็กันไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า อ่า เผื่อเขา เผื่อเขาว่ามาเรากันไว้ก่อนเลย มียีนก็ใช้ยีนเนาะจ้ะ ค่ะเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์เลย ตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่อ้วนกว่าส่วนอื่นเนาะ เราก็ เราก็เลาะออกตรงตะเข็บ จะอยู่ตรงตะเข็บพอดี ค่ะ ใช้งานได้ต่อเนื่องเลยโดยที่ไม่เสียของเนาะค่ะ แทนที่เราจะทิ้งไปเสียเปล่าประโยชน์ แต่ แต่ อ่า ไม่ ไม่เนาะค่ะ เราก็โอเคอยู่เนาะ ค่ะ ถ้าขยันหน่อยก็เอาไปรีดเพื่อแปะ อ่า แป้งเปียก แล้วก็ค่อยเอาผ้าตัวที่จะเอามาซ่อมเสริมเนาะค่ะ ก็จะประมาณ อ่า ให้เขาอยู่ตัวเนาะค่ะ ให้เขาอยู่ตัว รีดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาแป้งเปียกทาแปะๆนิดนึง แล้วก็ใช้ ผ้าที่ไอ้นี่มาทาบตาม แต่ตอนนี้ยายเทพไม่แล้วนะคะ ก็ใช้เข็มหมุดเอา ทีนี้ไป ช่วงขาเขาแคบเนาะค่ะ เราจะทำยังไง เราจะล้วงเข้าไปเย็บเลยได้ไหม มันก็ได้ แต่มันจะจะทำให้เราลำบากทุลักทุเลเนาะค่ะ เราก็ มาแคะตรงตะเข็บขาเนาะค่ะ ตะเข็บขาที่ที่ไม่ใช่เดินคิ้วเนาะ แคะออกสักประมาณคืบหนึ่งเนาะค่ะ คืบหนึ่งพอให้เราได้ล้วงเข้าไปเย็บได้เนาะค่ะ ค่ะ แกะเส้นเย็บออกเนาะค่ะ สักคืบหนึ่งก็พอเนาะ ไม่ต้องเยอะมาก เพื่อเปิด อ่า เย็บแผลที่เขาให้ปะเนาะ ดีที่มันเป็นขาเดียวกันเนาะ ขาดอยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง อ่า หน้าแผลหนึ่งข้างหลังแผลหนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยได้เลาะขาเดียว นะคะ พอเราเลาะเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะล้วงเย็บเลยเนาะค่ะ ก็จะง่ายขึ้น ค่ะ ส่วนอีตรงขยุยขยุยนี่เราก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ทุกคนมันจะช่วยได้ในการ ปกปิดผ้าที่ ไม่ค่อยเหมือนเนาะค่ะ ผ้าที่ไม่ค่อยเหมือนผ้าที่เราเอามาเสริม อาจจะผิดเพี้ยนกันบ้าง อีตัวขยุกขยุ่ยนี่เขาจะมีประโยชน์เนาะค่ะ เขาจะมีประโยชน์ในการกลบเกลื่อนเนาะ กลบเกลื่อนให้ อ่า เอ่อ แล้วก็ กลบเกลื่อนในการสีผ้าที่ไม่เหมือนกันก็จะทำให้อำพรางได้เนาะค่ะ อำพรางได้ อย่าไปทิ้งเนาะค่ะ อย่าไปทิ้งเขา นะคะ เราก็จะเอามาปิดแบบนี้ปิดแผลเนาะค่ะ ถ้ามีชิ้นใหญ่กว่านี้ก็จะดีเลย เพราะว่าเราจะได้พื้นที่กว้างขึ้นเนาะ เราไม่ต้อง ปะแค่ตรงที่ขาด ยายเทพชอบทำเผื่อเหลือไปเนาะค่ะ เผื่อ ปะตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปขาดอีก ถัดไปเนาะค่ะ ชอบชอบทำแบบว่าให้ให้เผื่อไว้เลยเนาะ เป็นบริเวณกว้างสักนิดนึงเนาะค่ะ แต่คราวนี้เรามี ผ้าไม่เยอะเนาะค่ะ ผ้าไม่เยอะ เราก็เอาเท่านี้แหละ เอา เอาเท่าที่เรา อ่า พอหาได้เนาะ จังหวะพอดีที่ ที่มี ยีนตัดขามาก็เลยทำให้พอได้ผ้ามาปะ บางครั้งก็ตัดเยอะก็ ถ้า ถ้าตัดเยอะก็ ก็ดีเนาะ บางครั้งก็ใช้ประโยชน์ได้ ตลอดเนาะค่ะ นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่ช่างไม่ต้องทิ้งของเนาะค่ะ ไม่ช่างทิ้งของเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เราจะไม่ทิ้งผ้าเนาะค่ะ เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลังจากที่เราทาบกันเสร็จแล้วได้ อ่า พอดีกันแล้วเนาะ ขั้นตอนนี้ เราก็มาทำการเตรียมเย็บเลยนะคะ เย็บเราก็จะใช้ด้ายสีขาวนะคะ ใช้ด้ายสีขาวแล้วก็เพราะว่าสีขาวมันจะกลืนนะคะ ขาวหรือครีมก็ได้นะคะ ขาวหรือครีมก็ได้ ตอนนี้ยายเทพใช้สีขาวเนาะ เพราะว่า อ่า เพิ่งเย็บ อ่า เสื้อสีขาวไปก็ใช้ต่อเนื่องเลยเนาะค่ะ สีขาวสีครีมได้หมดเนาะค่ะ ขอให้เป็นสีกลืนๆกับ อ่า ลายเซ็นของ ของยีนเนาะค่ะ แต่ถ้าเราใช้สีอื่นมันจะ มันจะเข้มมันจะไม่สวยเนาะ ใช้สีครีม สีขาวนี่แหละมันนวลๆเข้าหากันเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เย็บวนไปได้เลยเนาะค่ะ ตามแนวริมผ้าค่ะ เราก็จะใช้วิธีสัมผัสไปเลยเนาะค่ะ เย็บสัมผัสเอาว่าเย็บไปตามรอย อ่า ของริมผ้าเนาะค่ะ เอามือคลำๆดูนิดนึงเนาะ เย็บวนไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะเตรียมเย็บได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เย็บไปตามแนวของผ้าเนาะค่ะ ผ้าที่รองอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ เราก็ใช้มือสัมผัสได้เนาะค่ะว่า ผ้าจะมีอยู่ประมาณถึงไหนเนาะค่ะ ค่ะ เราก็วนเนาะค่ะ เราก็วนเป็นมุมสี่เหลี่ยม ค่ะ เราวนเป็นมุมสี่เหลี่ยม เข็มหมุดที่กัดไว้ก็ระวังด้วยนะคะ ที่เผื่อโดนเข็มปักกันเดี๋ยวมันทำให้เข็มหักได้เนาะค่ะ ก็ถอดออกด้วยความระมัดระวังนะคะ เราจะได้วนได้สะดวกนะคะ ทุกคน ภาพอาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นะคะ เราก็วนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปจน อ่า รอบเลยนะคะ นะคะ สังเกตได้ว่าผ้าที่เอามาแปะเขาจะคนละสีคนละเฉดกันกับ ตัวกางเกงเนาะ อีตัวขยุ่งขยุยนั่นแหละจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ ทุกคน เราเก็บไว้ใช้ได้หมดเลยเนาะค่ะ ยีนเขาเป็นอะไรที่เท่และเก๋นะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ วนไปรอบๆเลย วนไปรอบๆเลยนะคะ วนไปจนกว่าจะเสร็จนะคะ ทุกคน ถ้าเราทำงานออกมาเนี้ยบและสวยนี่เราเราเรียกราคาได้เลยเนาะค่ะ บางคนเขาเย็บไม่สวยเขาก็เรียก เขาก็เรียกได้เนาะ แต่เราต้อง แต่เราต้อง อ่า ให้เนี้ยบไปด้วย แล้วก็สวยไปด้วยเลย จะได้ อ่า ถูกใจลูกค้าแล้วเขาก็กลับมาอีกนะคะ เขาก็จะได้กลับมาอีก ถ้าหากว่าไม่ใช่ถ่ายคลิปเนาะ ยายเทพจะเย็บแป๊บเดียวเนาะค่ะ เย็บพรวดๆไปโหลดเนาะค่ะ <laughs> พอถ่ายคลิปด้วย มันก็จะแบบว่าดูทุลักทุเลหน่อยเนาะพี่น้อง กว่าจะตั้งกล้องได้หรือกว่าจะ เอ่อ ได้ระดับในการเย็บเนาะค่ะ แล้วก็ อ่า ต้อง ก็ต้องมีตะกุกตะกักมั่งเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีบางครั้งก็ถ่ายเองเนาะค่ะ ก็จะไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่เนาะค่ะ ก็วนไปตามนี้เลยเนาะค่ะ วนรอบแรกก่อน เราก็ค่อยวนรอบต่อๆไป วนรอบต่อๆไปจน อ่า เสร็จหมดเลยเนาะ ห่างกันประมาณตีนผีหนึ่งเนี่ยค่ะ เย็บยีนมันจะเป็นอะไรที่เย็บมันมากเนาะค่ะ ยายเทพก็ชอบทำแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ่ายคลิปด้วยมันก็จะช้าไปหน่อยเนาะ ก็จะช้าไป ทำงานก็ อ่า ถ่ายคลิป เพราะว่ายายเทพไม่มีอย่างอื่นทำเนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีอย่างอื่นลง เพราะว่าลงคลิปงานก็คือคลิปงานเนาะค่ะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยเนาะค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> ก็คิดว่าจะมีประโยชน์เนาะค่ะ กับคนที่อยากจะทำเนาะค่ะ อยากจะทำ บางคนบอกว่าโยนทิ้งเลย ค่อยไม่ทำหรอกว่าสันว่า ใส่ไม่ได้ค่อยก็โยนทิ้งเลย อ่า มันทิ้งไม่ได้เนาะค่ะ เพราะว่า ผ้าแต่ละตัวงานแต่ละชิ้นเนาะค่ะ มันก็ใช้งานต่อได้อีกเป็นปีๆเนาะค่ะ มันก็เสียดายเนาะ ซื้อมาบางทีราคาก็ไม่ถูกเนาะค่ะ ก็แพงอยู่ แล้วก็ อ่า ซ่อมแซมไว้ใช้งาน ยีนนะเขาบอกว่าบางคนนะไม่ขาด แต่เขาก็อยากได้เท่ๆ เขาก็จะมาทำให้ขาดเนาะค่ะ <laughs> มีน้องคนหนึ่งมา อ่า มาเปลี่ยนซิปเนาะค่ะ บอกว่าทำกางเกงให้หนูให้ขาดให้หน่อยตรงหัวเข่า ยายเทพลืมเนาะ ยายเทพไม่ได้ทำให้ จนน้องมาเอาแล้วน้องก็ไป ผ่านไปสามวันค่อยขึ้นนึกขึ้นได้ เอ้าลืมทำผ่า อ่า น้องบอกให้ทำให้ขาดให้หน่อยว่าซั่น น้องเขาก็ไม่ทักท้วงนะว่า ว่า อ่า เพราะว่าปกติก็ต้องคิด คิดคนละราคาเนาะ ใส่ซิปราคาหนึ่งแล้วก็ผ่าราคาหนึ่ง แต่ว่าทำไมเราคิดเท่านี้ น้องเขาก็ไม่ถามสักคำเนาะ <laughs> ก็เลย เออ พอน้องเขาไปได้สองวัน นึกขึ้นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นขุยๆเนี่ย เราก็จะ วางให้เขาเป็นระเบียบเลย แล้วก็เย็บ สานไปเลยเนาะค่ะ มันจะช่วยทำให้งานออกมาสวยเก๋เนาะค่ะ เท่ กางเกงยีนจะต้องเท่เนาะ บางคนชอบ อ่า ลูกค้าเจ้าหนึ่งเขาชอบใส่ยี่ห้อลีเนาะค่ะ สมัยก่อนจะฮิตกันเนาะ ของแท้ตัวละหลายพันเนาะค่ะ ตัวละหลายพัน อ่า เขาจะไม่ทิ้งเลยเนาะ เขาจะไม่ทิ้งเลย เขาจะเก็บมาหมดปะ ยิ่งเก่ายิ่งใส่ดีเขาว่าอย่างนี้ยิ่งเท่เนาะ บางทีเขาเอามาทีห้าหกตัวเนาะค่ะ เอามาทำ โอ้ ทำมันมากเลยเนาะค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเนาะ พอเราเย็บวนเสร็จแล้วเนาะค่ะ อ่า เราก็เขาเรียกอะไร เย็บเป็นซิกแซกเนาะค่ะ แต่ว่ายายเทพก็จะใช้วิธีถอยหน้าถอยหลังโดยการกดจุด อ่า กดปุ่มที่ อ่า ที่ถอยนี่แหละค่ะ ที่ ที่เวลาเราย้ำเนาะ เราจะกด จากเดี๋ยวยายเทพยังไม่ถ่ายให้ดูเนาะค่ะ ว่าย้ำตรงไหน แต่บางคนก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะ หลายๆคนก็จะ จะรู้เนาะ ก็คงจะเป็นเหมือน เอฟ ซี ฝรั่งคนนั้นเนาะ เขาอยากให้ยายเทพทำแบบ สาธิตให้ดูหน่อยตรงวิธีการใช้งานของจักรนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้มือกดตรงจุดถอยหน้าถอยหลังเนาะค่ะ เขาก็จะถอยไปเองโดยปริยายนะคะ ก็จะสวยเก๋เลยนะคะ มองไม่ออกเลยว่าผ้าที่เอามาแปะเป็นคนละชิ้นเนาะค่ะ ก็จะเหลืออีกแผลหนึ่งก็จะแผลเล็กน้อยเนาะค่ะ แผลเล็กเราก็ใช้ผ้าผืนเล็ก แต่ผ้าแผลใหญ่เราก็ใช้ผืนใหญ่นะคะ ประกบลงไป ก็เย็บเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็เย็บเหมือนเดิม เป็นงานเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าก็ อ่า เป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นศิลปะเนาะค่ะ เป็นศิลปะ จากผ้าขาดเรามาทำให้มันเป็นผ้าดีๆสวยๆเนาะค่ะ จากที่ว่า เอ่อ อย่าง อย่างเช่นผ้าเวลาเราตัดเนี่ย มันเป็นผืน ทำไมเราตัดให้ขาด พอเราตัดให้ขาดเสร็จแล้วเราก็มาประกอบกันเป็นตัว เป็นทรงนั้นทรงนี้ อะไรแบบนี้เนาะค่ะ เขาเรียกเป็นงานศิลปะค่ะ แล้วเราก็เย็บวนเหมือนเดิมนะคะ เย็บวนไปเหมือนเดิม ตามรูปของ อ่า ผ้าที่เราเอามาเสริมเนาะค่ะ เอามาแปะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้ขาด เขาก็จะอยู่แค่ อ่า เป็นรอยถลอกถลอกเนาะ แต่ก็เป็นรู หมายความว่าใยผ้าเนาะค่ะ ไม่ได้ขาด เราก็สานเย็บสานไปเลย ตีนผีนึงเนาะค่ะ เย็บสานวนกันให้ทั่ว อ่า โดยรอบๆเลยเนาะค่ะ มันจะช่วยทำให้งานออกมาสวยเก๋ บาง บางเจ้าเนี่ยจะไม่เดินเนาะค่ะ จะไม่เดิน ลูกค้าเอามาให้ดูเขาไม่ชอบเนาะค่ะ เขาอยากให้เดินแบบนี้ ร้านนี้ทำเก๋ดีว่าสันว่าเนาะค่ะ ถ้าเราทำออกไปดีเดี๋ยวลูกค้าเขาก็ตามมาเนาะ มีอยู่วัน วันนี้แหละค่ะ ที่ทำนี่ยีนมาสี่ตัวพร้อมกันเนาะ แล้วก็ขอเร็วทุกตัวเลย ก็เลย เอ่อ มึนเลยเนาะค่ะ แต่ก็สนุก สนุกเพราะว่ามันมันดีเนาะค่ะ <laughs> ยีนมันเขาจะเป็นงานที่ท้าทายความสามารถอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ นี่ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน สวยเก๋เท่ดีนะคะ สำเร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพเนาะค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุข เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ